นอดตันลาเนี่ยปูกินน้ำตามีฟอง
น้ำซ่ากับน้ำซ่าฟองใหญ่กับฟองใหญ่แต่แท้อีเมเอาให้ก็ได้โอ้โหคือสิเบิดอยู่ขวดนึง
มาเด้อลาเด้อมาเด้อมาตัวเด้อลาเด้อมาเด้อ
และคิดหอดหลายอยากเห็นหน้า แต่บ่มีปัญญา เป็นแนวกันอีกอย่างหนึ่ง ได้เพียงแค่คิดถึง ฝันผู้เดียวอยู่สู่มือ มาคือฟ้าที่สาลวง บนหัวคิดอยากได้อยากนอนกอมเธอชิด ดวงสตาชีวิตบ่อาจหารเข้ามาไกล
ผู้นี้เนี่ยเข้าใจอดีอรอแม่ออกพี่น้องเอ้ยแม่ซี่ผู้นี้เนี่ยเข้าใจขน่อย
มีสิทธิ์เพียงนอนไห้ มีสิทธิ์เพียงเสียใจ คิดถึงใด แต่โตหา เป็นความฝันเลือนลางคิดเธอได้เธอ ละเมอบา ห่วงบ่หายใจแน่นยัง
เบิร์ดแต่ว่าน้ำซ่า
นี่น้อง ที่รู้แน่มีสิทธิ์แค่เพียงคิดถึง ถ้าจะหึงก็หึงได้เพียงลมลมเขาคุยน้องเห็นแล้วกลางคืนนอนสมกะเอ๋ยสุดจะคมเพราะคนต้องหลับไปลงสักที เดินเวียนวนคนจนนั้นสิทธิ์ไม่มีได้เพียงนี้ได้แต่น้อยใจเสียใจมากกว่านี้พระพรหมนั้นท่านไม่ให้ รู้แก่ใจหาทางออก่ที่ดี
สี สำรวมสำรวมสำรวม
หลอกหัวใจตัวเองย้ำวังเวงหลอกตัวเองให้นอนมีสิทธิ์แค่นี้ อย่าวิงวอนกว่าจะนอนแสนทรมาน เป็นทางดาสิกินดองสมสู่ใจเอ๋ยจงหูว่าสิเจ้าบ่มีในโลกนี้แม้เจ้าหักพันใดเข้าไปนอนเลี้ยงบ่มีไปใดหักพันใดคิดอยากไปตัวฝันนั้นมันเป็นความฝันเจ้าสิได้นั่นเองเป็นจริงบ่ได้สองทองอย่าหูคน อย่าชวนทรนงเกินไป อย่าไปว่าจะเข้าพักพัน อย่าไปว่าจะได้ชื่นชมอย่ จะได้หวนว่าจะได้ดังใจ จะได้กอดคนที่ตัวรักจะได้พักในห้องแจ่มใส จะได้อวดคุยให้ใครต่อใคร ว่าดวงใจคนนี้ที่รักฉัน มีสิทธิ์เพียงคิดถึงก็พอนี่หนอเป็นแต่เพียงความฝัน กำแพงรักคือสิ่งกีดกันแม้สวรรค์ไม่เข้าข้างเจ้าเลย เข้าใจเด้อ ใจเอ๋ยจงหาทางฝืนใจเอ๋ยจงหาทางฝืนแต่เพียงคิดถึงบุญเจ้าเอาดีทุกใจพี่พี่ฝันสูงกว่านั้นนอนกลมกองน้ำตาเศร้าสนาเศร้าฝันสนาเศร้าสนาเศร้าฝันสนาวาสนาเพียงใดคิดถึงควรคำนึงควรเสียผลใด สิเจ็บหัวใจ ฟรีฟรีนา
อาประชาสัมพันธ์อีกเทื่อหนึงเด้อประกาศถึง เลขาคำใบเด้อเข้ามาหลังเวทีมาหาหมู่แน่เนาะ
ลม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 
โอ้ย
โอ้ มันเลยบายเลยเที่ยงเลยได้นี่เป็นหยังปูคือสันบ้านแก้วหมกปะเนี่ย
เพิ่นบ่ได้สันเขากับสันมันแก้วแต่ว่ามันหิวก็กินแต่อุ้ยสันตัวเนาะ
อัน นมัสการเนี่ยปู
เออจังสั่นตัว
นมัสการขน่อย นมัสการเมซี่น้ำ
เออโดยขะหน่อย
โอ้ยสิโดยข่อยเห็นยังล่ะ
บ่แม่น
ข่อยเป็นพ่อออกแล้วข่อยเป็นเสี่ยงแล้วเมซี่ตอนนี้ข่อยเป็น
เขาต้องโรยเขาต้องโรยเจ้า
โอ้
เสี่ยง
โอ้ว่าคุณบอก
บ่แม่นจัวคือเก่าละเด้บัดนี้
สบายดีความสุขตรงนี้แก่ปู
โอ้ ความสุขมีแก่ขน้อยส่วนตัวเนี่ยปู
บ่แม่นปู
บอก มาจากไหนก่อน
เจ้าก็เลยบ่ฮู้จักหน้าบ่ฮู้จักหลังย้อนจังซี่ละย้อนอันสันมันแก้วนี่ล่ะความสุขให้มีแกบักฮุงเฮิม
โอ้ยอันก็ยังโพด แมนอยู่บักฮุงเฮิม
บ่จักได้ว่า
ซ้ำมันสุกมันก็เฮิมก่อนแมนก็เมซี่เจออยู่ตอนนี้ คือจังสี่ดอกยาปู
อ่านั้น ว่าจังไหนเจ้า
คือขน้อยนี่มาอยู่น้ำยาปูกับ ตั้งแต่บวชนี่ก็สองพรรษาแล้ว
สองพรรษา
ตอนนี้ซิกมากกับครบกำหนดสามวันก็เลยอยากมาล่าเนี่ยปูกลับบ้านกลับซองสนอเนี่ยปู
เออคำพา
ขอ
ได้ยินบ้านใต้บ้านเหนือเขาก็เว้าบ้านเหนือเขาก็ว่า
ว่าจะไหน
ว่าอันไม่ใช่อันทุ่มมาแล้วตาบอดแม่นอีหลีติ
โอ้ยแล้วก็ตาบอดนั่นแหละแต่ว่าอยากเมื่อเบิงเมื่อแย่งเล่าสันดอก
โอ้โอ้
เมสซี่
คันเราตาบอดเนี่ยเราไปเห็นหงบ่แม่ซี่
แม่นั่นแหละปู
บ่ตา
จักว่าเราเป็นหยังเราจังตาบอด
ตาบอดนี่บ่เห็นหงบ่เห็นหงแต่ก็ตาบอด
เออ
กลับไปกลับมาคือเก่า
แม่ได้ปู
คันเราบ่เห็นหงนี่คือเราตาบอด
เลย
โอ้เป็นหยังเราจังตาบอด
เออ
ก็ย้อนเราบ่เห็นหงเราจังตาบอด
แม่น
โอ้ยอย่าสิกจากกันง่ายเด้อขน่อยเด้อ อันนี้ยาปูเอ้ย
เป็นหยังหนอโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูกระเป๋าไปนะมึงเนาะกูกระโดงด่าโดงด่า
เสียงสิขอคลาเจ้ายาปูเฮาผู้เคยเพิ่งตั้งแต่หึงเท้านี้มาบวชตนเอ่ยน้ำเจ้าดอกปูเฮา
แม่นหันหลาเนาะ
ละอันความดีธรรมะปูดอกเคยเว้าเท้าสิเจอโนจำชุดนี้แล้วกาบเมื่อเฮือนเมื่อสานเมื่อสานสิคอยทำความดีไว้เอง
แม่นจังสันคิดจังสันนะดี
ยาปูเอ๋ยบ่อยากไล่ขั้นไก่คางแต่หนทางมาแยกแบ่งส่วนว่าแม่บังเกิดเก่าอาการเจ้าดอกป่วยโซ และตอนนี้น้อแม่เท่าสายตาบอดอกคือนั่งนี้แล้ว
คิดจังสันนะดีหำ
ละบ่มีภัยดอกดูแล สิลำแยงทุกแรงเศร้า ยิ่งสิขาขันลาเจ้าสิกราบมือ นอบานเก่า
ไปเลยตัวนี้นะ
ยาปูเอ๋ย แม่สีเอ๋ยยามเมื่อเท้าหาแล้วสุขี
เขาไม่พูดถืออยู่นี่เนาะ
มัน
อย่าไปดึงออกนะใส่อย่าไปดึงออกนะ
แม่น ปี
มันออกอีกเส้นใจ
ยาปูเอ๋
ลมไม่
ย โอ้ยโอ้ย น้อยแล้วนะ เป็นจังสันดอกยาปู
กระโดดว่าสิเมื่ออยู่น้ำเม
ถ้าสิเมื่ออยู่บ้าน เมื่อดูแลผู้เป็นแม่ คุณแม่มีเท่าป่าข้ามเท่าสีดำแน่ จังว่า
คิดจังสันนะดีแล้วหำ
โอ้ยพาหน่อย
เขายังมาบุญคุณพ่อเปรียบดังภูเขากา คุณบรรดาเปรียบเหมือนแผ่นฟ้ากับแผ่นดิน คันเจ้าวอสิ่งให้จือจำนำไว้คนฟังให้เป็นทหาร กลับเมื่อสู่บาทกตัญญูกตัญญูกตัญเวทีต่อพ่อต่อแม่นั่นแหละสิ่งประเสริฐเขาอยู่ใส่กับเจริญ จังสันนะผู้บ่มีหยังอวยพรให้เจ้ามีแต่ว่าเดินทางปฏิบัติปลอดภัย
อาปู
ว่า
ปูบอกคืออยากสิกมาอยู่น้ำเมติ
ย่าแม่หันบอก
บ่ปูหันแหละ
อย่าเว้าจังสาร
บ่คืออยากสิกนี่ตีขนาด
ขันมึงเห็ดตาจังสีกูกับคืออยากซีคือกันนั่นล่ะ
ยาปูเอ้ย
บา
ข้าหน่อยซิกไปแล้วมีเวลากสิมาใส่บาตร อยู่วัดอยู่ว่าคือเก่ามาเยี่ยมยามยาปูคือเก่าดอกแต่ว่ามื้อนี้มันก็สวยเติบแล้วแดดมันสิฮ้อนข้าหน่อยสิฟ้าวกลับก่อนเด้อยาปูเด้อเด้อแม่ซี่เด้อ
ไป ไปไป
ไปอยู่ดีไม่แห้งเด้อลูกเด้อ
เออ อยู่ดีมีแห้งเดินทางปฏิปาปลอดภัย
นี่ล่ะเพิ่นยังว่า คุณพ่อตะผู้เขากาคุณแม่ต่อกับแผ่นฟ้ากับแผ่นดินลูกเอ้ย
แม่น ตา
ข้าหน่อยลาเด้อยาปูแม่ซี่เด้อ
สร้างความดีความงามไว้ ถ้ามีเวลาแล้วจังมายามปูกับแม่ซี่เด้อล่ะเด้อ
วันศีลพุ่นละขน่อยสิมาพอได้กินขนมน้ำดอก
อ่า อ่าโศกดีโศกดีบักลา
ไปโชคดีบ๊ายบายลูก
ลาเด้อขน่อยเด้อ
เออ มีแม่คนเดียวเกิดมาศาสตร์เดียวเฮามีแม่คนเดียวเฮาถนอมไว้เพื่อเพิ่นสิเลี้ยงผ้าเฮาใหญ่พี่น้องถือผ้าเก่าเดือนจังสันดานเนาะผู้ใดเป็นนกเป็นเต่ากตัญญูกตัญเวทีจังสี่ละสิ่งดีพี่น้องเอ้ยคือกันกับเฮาทำบุญทำทานเฮาทำมื้อนี้เพื่อหวังผลมื้อหน้าล่ะนะยะแม่ยะพอก็ได้เนาะ
ปู
บา
อันอันคอยอันขน้อยได้ยินว่าผู้ใดทาดมาอันสองพันให้ได้สี่ร้อยล้านเพิ่นว่าบอก
กะแมนสันตัวจ้ะ
อาให้ขน้อยท่านนั้นเนสองพัน
ที่ท่านสองพันซ่านปู
โดยราคาให้ได้ขึ้นสี่ร้อยล้านไหน ขั้นบ่ได้ขึ้นสี่ร้อยล้านเนี่ยเอาสองพันขน้อยขึ้นมา
สี่ร้อยล้าน
โดย
ถ้าถึงเลขกูเอาหาย เอาเอาเขาเฝ้าไป
ปู
สิเอาอีหยังเอาเพ่งหยังให้เพิ่นหัน
ปู
มา
กระสันปังเฮาเขาไปจำศีลภาวนาต่อขน้อยก็จะไปหาเก็บผักตอกดอกไม้
เอามอบให้เพิ่นให้มันมวนสัตัวเนาะ เอามอบให้บาดนี้ปูสิเอาให้อดีตทางปลากาแฟของหัวหน้าเก่า <laughs> บ่าวน้อยเฮาแต่ว่าบ่าวน้อยบ่ได้มามีแต่บ่าวใหญ่นี่มา <laughs> เอ๊ะผ่าสรงถึงจะคักก่อน <laughs> มันจะสิคือ
โอ้ อย่าเฮ็ดจังตา ขน้อยคือ
ลานางเอ๋ย แล้วแต่เรื่องอากาโมเล ข้าวเก็บมากาแฟน้ำอาแอมอยู่ปากซอย ยังคิดเห็นหน้าน้อง แต่เขากี่อายบ่ลืม และยัง กะเฮิงนอลง แล้ว หัวใจเก่ามันเอาอังนางงามตาลังยอย ไอ้ล้อแล้วเจ้าบ่มา ละจัง แม่นตัวไอ้อายพา น้อ อายพา ทายุมาโลสตา และยังคิดเห็นแต่ความหลังพังผ่านมา แต่หล่น แล้วเอาบนมวนน้ำปูคนบานนี่
ขอเสียงขอเสียง
จักปูหน่อยปูใหญ่จักแมซี่สิมวนน้ำกันบ้าง เฮ้อเฮ้อเฮ้อ อดีตทางปลากาแฟพี่น้อง เรื่องไม่สบาย
กระมูละนอ หลังโมเนื้อทองยามเก่าผ่าบาโมลา เขาจุกสองบ่อเสียงเขาจุกน้ำนำยามปียามคำคิดนำน้องบ่ว่า เรื่องหลายอายจนละเมอมาสิไลพบเจออีกตลาบุญบังไฟ เขานัดละหมูเอาไว้บางปีกายปล่อยให้เขาเสียใจเพราะกระโมลาวเธอ คอยมาเหิงและตาเปิงเข้านั้นไหลมายำกันอยู่ที่เมืองปักสองออกกับผาใส่บาแต่เสาและมาเข้าสู่ดงฟ้าพวกลาทรงตั้งไก่ดาวตั้งเขาเลยก่อนเจ้าก็พอแล้ว เงอเกพ่อไม่เธอละเงอ คำเบาคือคือว่าจาบ่ลอกบ่ลวง อาลักเทลาภาวะในพุ่มพวงจนเจ็บซ้ำในสวงเพราะกระโมผู้วาวเยินจากป่า ไม่ไฟกับไอเธอแสลงจังแม่นคุ้มแหงยุยตาเวเยอของเจ้า ไอตกละเงเตอหนังไอของนุ่งยาวมีสุขกับเขาแสลงข่าวเก็บมากะเฟ
เอาล่ะพี่น้อง
ใจไม่เดียวแล้วผู้หญิงคนเดียวลายหักลายแบง
ไก่ขอลาเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อ
ใจไม่เดียวแล้วผู้หญิงคนเดียวลายหักลายแบงอายได้เสียให้แฟนเป็นเพราะหน้าน้องได้มองเสาเขาทีเจ็บครั้งนี้ครั้งใหญ่มหาศาลแสนสิทอละมา
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ขอบพระคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะพี่น้องเด้อ
ย้อนหักษา แล้วเธอ
อยู่ดีไม่แห้งสุขสุขคนเนาะวันนี้ก็เป็นวันที่
เอาบอกไปยายเตยเอ้ยบ้านนี้
ยี่สิบสี่หรือว่ายี่สิบสี่เมษายนเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพี่น้อง สบายดีและสวัสดีครับ มีความสุขมากๆนะครับผม
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเทกะแถมหวีผมปีกะจังแม่นที่อายเอ้ยอยากได้เฮ็ดแนวละเป็นคนต่าง คันเป็นบางที